สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีเรื่องมาอัปเดตนะคะเรื่องโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบของกองทัพอากาศนะคะตามที่เคยได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่าแม้ว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้แจ้งข่าวว่าเขาจะไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า ให้กับกองทัพอากาศไทยแล้วก็เสนอให้เราเนี่ยนะคะพิจารณาจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก block เจ็ดสิบ หรือ เอฟ สิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบิน Generation ที่ สี่จุดห้า แทนนะคะแต่ว่าทางกองทัพอากาศเนี่ยโดยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสเนี่ยนะคะก็มีนโยบายว่ายังจะไม่พิจารณาจะซื้อเครื่องบินรบ ฝูงใหม่ที่จะมาแทน เอฟ สิบหก ที่จะปลดประจำการหรือว่า เป็นเครื่องบินที่มาทดแทน เอฟ สามสิบห้า นะคะหลังจากที่สหรัฐไม่ขายให้เรานะคะโดยจะให้รอผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ก็อาจจะพิจารณาในงบปีหกแปดเลยเพราะว่างบประมาณปีหกเจ็ดที่ตั้งขึ้นไปเนี่ยนะคะอ่าเขาเรียกว่าเต็มแล้วเต็มอัตราแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องรอไปก่อนแต่นะมีรายงานล่าสุดนะคะว่าแม้ว่าเราจะยังไม่ตั้งโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ แต่จะมีการเพิ่มเติมเครื่องบินรบนะฮะนั่นก็คือมีแผนที่จะจัดซื้อเครื่องบิน Gripen อีกสามเครื่องนะอีกสามเครื่องอ่า เพื่อมาเสริมนะฝูงบิน Gripen นะที่กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีนะฮะเรามีเดิมก็คือหนึ่งฝูงสิบสองเครื่องแต่ว่าตกไปหนึ่งเครื่องก็เหลือสิบเอ็ดเครื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกองทัพอากาศก็จะซื้อสามเครื่องมาเติมก็รวมเป็นฝูงบินสิบสี่เครื่อง นะฮะซึ่งอันนี้นะเขาบอกว่าเตรียมตั้งงบประมาณไว้แล้วนะเป็นผูกพันฮะแต่ว่าคงต้องรอเข้าเอ่อครม.ต้องรอรัฐบาลใหม่หรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวไว้รอดูนะแต่ว่ามีการตั้งเรื่องตั้งโครงการขึ้นมาแล้วนะเนื่องจากว่ามีเหตุผลก็คือเรื่องของการเสริมสมรรถนะความแข็งแกร่งของเครื่องบินรบนะให้เต็มฝูงนะเพราะว่าเดิม Gripen เราเหลือสิบเอ็ดเครื่องเนี่ยแล้วจริงๆเราทางกองทัพอากาศเนี่ยก็จะซื้อแบบฝูงเล็กก็คือแค่สิบสองเครื่องแต่จริงๆแล้วเนี่ย เต็มฝูงเนี่ยมันอาจจะสิบหกเครื่องหรือสิบแปดเครื่องก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาก็จะซื้อเป็นสิบสี่เครื่องนะซึ่ง ที่เขามีการพูดคุยกันเนี่ยก็ประมาณลำละ สองพัน ล้านนะถ้าสามเครื่องเนี่ยก็ก็เอาเอาตัวเลขกลมๆก่อนก็น่าจะประมาณ หกพัน ล้านแต่ว่าอาจจะมีอะไรอย่างอื่นอีกเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นแพ็กเกจเลยก็คือ จะมีการเปลี่ยนเรดาร์ EriEye ของ Saab สามสี่ศูนย์ AEW นะคะ Airborne Early Warning ที่ได้เคยรายงานไปก่อนหน้านี้ และผู้บัญชาการทหารอากาศก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันหมดอายุนะคะเพราะว่าตอนที่เราซื้อมานะมันสิบ สิบปี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะ EriEye ก็อีกประมาณ สี่พัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดตัวเลขกลมๆของแพ็กเกจนี้ของ Saab Saab สวีเดนฮะที่ขาย Gripen กับ Saab ให้เราเนี่ยนะฮะก็ประมาณหมื่นล้านได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้เนี่ยก็เลยมีการย้อนกลับไปนะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยรายงานไปว่าประธาน Saab ได้มาพบ พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วก็มาพบพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศแล้วก็ไป เยี่ยม Gripen ที่ Home of Gripen ที่ กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีนะช่วงนั้นเนี่ยก็มีข่าวสะพัดเลยนะคะว่ามีการเจรจาต่อรองเรื่องของการจะขายเครื่องบินให้เราฝูงใหม่ตอนนั้นมีข่าวว่าฝูงใหม่แล้วก็เรื่องของการอัปเดต EriEye เนี่ยแหละแต่ว่าปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยกองทัพอากาศก็ไม่ได้มีการชี้แจงหรืออ่าให้ข่าวว่าอะไรนะแต่ก็คือเหมือนจะปฏิเสธว่ายังไม่ได้มีการจะจัดซื้อเครื่องบิน Gripen ฝูงใหม่นะฮะอ่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้จัดซื้อเครื่องบินฝูงใหม่จริงๆนะคะเพราะว่าโอ้โหงบประมาณเนี่ยมหาศาลเลยแต่จะใช้วิธีนี่แหละซื้อมาเสริมเพิ่มเติมอีกสามเครื่อง
ซึ่งคาดว่าอันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะของแผนการจัดซื้ออีกหกเครื่องนั่นเองนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีไอเดียมานานแล้วของกองทัพอากาศนะว่าจะซื้อ Gripen เพิ่มอีกหกเครื่องนะเพื่อเติมให้ครบหนึ่งฝูงอัตราสิบแปดลำนะสิบแปดเครื่องนะคะแต่ว่าอาจจะทยอยจัดซื้อทีละสามเครื่องสามเครื่องหรืออาจจะสองเครื่องหนึ่งเครื่องแล้วแต่งบประมาณจะเอื้ออำนวยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแพ็กเกจด้วยนะเพราะว่าทาง Saab เนี่ยเขาอาจจะรวมกับเรื่องของการเปลี่ยนเรดาร์ EriEye ของ Saab สามสี่ศูนย์ AEW Airborne Early Warning ด้วย
นะแต่ว่าในที่สุดนะฮะในยุคของพลอากาศเอกอลงกรณ์นะคะซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศปีเดียวเนี่ยนะคะและเหลือเวลาอีกสามเดือนเนี่ยก็มีการตั้งโครงการนี้ขึ้นมานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะเครื่องบิน Gripen ก็เป็น generation ที่ สี่จุดห้า ในเมื่อตอนนี้เรายังอ่าคือถือถือว่าตอนนี้ Gripen เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพอากาศไทยแล้วนะเพราะว่า generation ที่ สี่จุดห้า นะในระหว่างที่เรายังไม่มีเครื่องบินรบฝูงใหม่ในขณะที่เรายังต้องรอทยอยปลดประจำการเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะเราก็คงต้องมีนะเครื่องบินฝูงที่ก็คือ Gripen นี่แหละที่จะเต็มสมรรถนะนะอ่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันดูนะคะว่านะการจะซื้อเครื่องบิน
อ่า Gripen อีกสามเครื่องรวมถึงการ เปลี่ยน EriEye ของ SAAB สามสี่ศูนย์ AEW เนี่ยนะฮะจะ ผ่านสะดวกเขาเรียกว่าอะไรนะผ่านหรือไม่เพราะว่าก็ต้อง อ่าหนึ่งก็งบปีหกเจ็ดที่ต้องเข้าสภาต้องรอดูว่าจะผ่านหรือไม่กรรม กรรมาธิการงบประมาณอีกนะแล้วก็รัฐบาลใหม่ด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ะไว้รอดูวันนี้มารายงานสั้นๆให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ